สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวสวยๆ แบบใหม่แบบน่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราดอกไม้นะคะ เป็นสีพื้นเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่ง ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนี้นะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะกดๆจับๆให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ ดูริบบิ้นด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะเราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สาม สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ คือช่องนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่นะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับข้ามสามเส้นนะคะแล้วพาดนะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะเส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะขยับมาตรงปลายนะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้เส้นที่สามค่ะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะจะได้แบบนี้ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะนี่นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะคะถัดจากเส้นของเขามานะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้นะนี่นะคะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เราสามารถมองเข้าไปดูด้านในได้นะคะ แบบนี้นะ จะมองเห็นตรงตัวดอกนะคะ ช่องที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับทุกเส้นเลยนะคะ ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลยนะ ให้เข้าที่สวยงามเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขานะ นี่นะคะ มาฝั่งด้านขวามือ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เปิดเส้นถัดมานี้ขึ้นไปด้านบนก่อน แล้วเราก็จะเสียบตัวริบบิ้นของเรานี่นะคะ ลงใต้เส้นถัดมานี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหน้าเส้นถัดมานี่นะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลางนะ ระหว่างกลีบด้านในกับเส้นด้านนอกนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ นี่นะคะ ที่อยู่ด้านล่างเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวปทุมวดี สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ